การระบาดของเชื้อ RSV ส่วนใหญ่แล้วมีความแตกต่างกันแต่ละภูมิภาคและแต่ละฤดูกาลในแต่ละประเทศ ในประเทศไทยเราพบว่าการระบาดของเชื้อ RSV มีการระบาดตั้งแต่เดือนมิถุนากรกฎาและจะมากสุดประมาณช่วงสิงหากันยาตุลาแล้วหลังจากนั้นเดือนพฤศจิกาธันวาก็จะค่อยลดลง ปัจจุบันเรายังไม่มียาที่รักษาเฉพาะโรคของเชื้อ RSV เรามีทางเลือกในการให้ภูมิคุ้มกันกับเด็กทารก ทางเลือกที่ 1 คือเราฉีดวัคซีนให้กับมารดาเพื่อต้องการให้มีภูมิคุ้มกันสูงจากแม่ไปสู่ลูกได้ ช่วงเวลาที่ฉีดให้แม่จะเป็นช่วงตั้งแต่อายุครรภ์ประมาณ 24-36 สัปดาห์ ทางเลือกที่ 2 ก็คือการให้ภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปที่จำเพาะกับเชื้อ RSV ให้กับเด็กโดยตรง ในประเทศไทยมีการขึ้นทะเบียนภูมิคุ้มกันสำเร็จรูป RSV อยู่ 2 ชนิด ชนิดแรกมีการใช้มานานประมาณ 27 ปี ภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปตัวนี้ต้องฉีดในเด็กกลุ่มเสี่ยง โดยฉีดเดือนละ 1 เข็ม แต่ไม่เกิน 5 เข็ม ฉีดในช่วงที่มีการระบาดของเชื้อ RSV ชนิดที่ 2 Nirsevimab มีการดัดแปลงโครงสร้าง โดยออกฤทธิ์ยับยั้งเชื้อไวรัสเข้าสู่เซลล์ โดยไปจับกับส่วนของโปรตีนเปลือกนอกของเชื้อ ฉีดเพียง 1 เข็มสามารถป้องกันได้ยาวนานถึง 5 เดือน ครอบคลุมช่วงระยะที่มีการติดเชื้อหรือช่วงการระบาดของเชื้อ RSV ได้ตลอดฤดูกาล